อันนี้ก็เป็น station กล้อง 360 องศานะครับ ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ของรถเรานะครับ ที่มีมาให้สามารถมองเห็นรอบคันได้เลย แล้วก็แต่งคือสามารถมองภาพใต้ท้องรถได้ด้วยนะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะเป็นไงครับ
อ๋อครับ อ่าเบามากครับพี่
นุ่มนวลมากนะครับ แล้วก็
ครับผม
พอความเร็วเพิ่มขึ้น มันก็จะปรับความหน่วงนะครับ ให้แปรผันตามความเร็วนะครับ เพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับผม
มันก็จะโชว์ภาพรถรอบคันนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวมันจะโชว์เป็นกรอบสีส้มขึ้นมานะครับ
ครับผม
แล้วก็เราสามารถเลือกดูได้ด้วยว่าอยากดูมุมซ้ายนะครับ มุมด้านหน้านะครับ มุมด้านขวา
อ๋อ
นะครับ หรือว่าด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์ได้หมดเลยนะครับ กล้องนะครับพอเข้าเกียร์ D หรือเกียร์ R เนี่ยจะมีโหมดมากขึ้นนะครับ สามารถดูด้านหน้า หรือว่าดูเป็นเลนวายนะครับ ดูเป็นกล้องซ้ายขวานะครับ
อ๋อ
แล้วก็ดูใต้ท้องรถได้ด้วย
เดี๋ยวส่งไปเบอร์ 10นะครับ
ขอให้คล่อมกระสอบทรายได้ไหมครับ
ได้
คล่อมไปเลย ชะลอชะลอนะครับ จะเห็นว่าวัตถุเคลื่อนผ่านไปแล้วเราจะไม่เหยียบ
อ๋อ ครับ
สำหรับลูกค้าที่อาจจะต้องไปลุยเหยียบหินเหยียบท่อเหยียบหลุมอะไรเงี้ยสามารถหลีกเลี่ยงได้เลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ พอเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บกล้องจะโชว์เป็นภาพด้านซ้าย ว่ามีวัตถุอะไรอยู่ด้านซ้ายหรือเปล่าที่จะเป็นอันตรายกับเราก่อนที่เราจะเลี้ยว
อ๋อครับผม
หรือด้านขวาก็ได้เหมือนกันเลยรอบคันเรามีอะไรอยู่หรือเปล่า ซ้ายขวาเรากำลังจะตกถนนหรือเปล่าก็ได้ หรือว่าข้างหน้าเรามีวัตถุอะไรที่เรากำลังจะเหยียบหรือเปล่า นะครับก็ช่วยได้ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ
ครับผม
ก็ระหว่างทำงานเนี่ยตัวเซ็นเซอร์รอบคันก็จะทำงานช่วยตลอดเวลานะครับเผื่อมีอะไรที่เป็นอันตรายก็จะช่วยเตือน ครับ พอเราเข้าเกียร์ R นะครับ กล้องก็จะเปลี่ยนโหมดเป็นใช้กล้องด้านหลังแทนนะครับ โอเค แล้วก็กะระยะซ้ายขวาก็ได้ว่าจะโดนกรวยหรือเปล่านะครับ อันนี้ขับจอดริมฟุตบาทง่ายมากเลยนะครับ
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็ถอยหลังก็ไม่ต้องกลัวจะเหยียบอะไรแหละนะครับ ถอยไปให้ถึงสุดเลยก็ได้ครับ จนมันขึ้นเซ็นเซอร์สีแดงเลย
พร้อมครับ
สีเหลืองแปลว่าใกล้แล้วนะครับ สีแดงแปลว่าต้องหยุดอีกนิดนึงอีกนิดนึงได้อีกได้อีก โอเค นะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ P นะครับ โอเค กล้องเนี่ยจะทำงานนะครับในความเร็วต่ำกว่า 20 นะครับ ถ้าเกิน 20 กล้องก็จะตัดการทำงานนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่รบกวนสมาธิ ถ้าเราเข้าเกียร์ P เกียร์ N หรือเกียร์ D เนี่ยกล้องอาจจะยังไม่เปิดนะครับเราสามารถกดมาเปิดตรงนี้ได้
ครับผม
แต่ถ้าเราเข้าเกียร์
อ๋อ
R นะครับขออนุญาตเหยียบ R
ครับผม
เข้าเกียร์ R เนี่ยกล้องจะเปิดให้อัตโนมัติในการถอยจอดนะครับ โอเค